คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาตะลุยตลาดปลาสามตลาดปลาในญี่ปุ่นนะครับและเป็นตลาดปลาที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะ
อุ๊ยร้านนี้มีภาษาไทยด้วยอะ
ราคาถูกมาก ยี่สิบสี่ บาท มากุโร่นะแค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เยนทุกคนราคาดีมาก
อ๋อ
หืมละมุน โอ้ อร่อยมาก อืมโอ้ย อร่อยมาก
อร่อยมาก
เนอะอร่อยมาก
คุ้มมาก
รสคุ้ม
อร่อยคลีนมาก
หืม
ถูกไหม
ไอ้หนูลูกข้าวเปล่ามาลูก อุ้ย ดูดีมาก เข้มข้นมาก โห
คือแบบคุณค่ามาก ถ้ามาทานถึงถิ่นแล้ว รับรองไม่มีผิดหวังสักร้าน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับ คลิปนี้เรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่โอกินาวานะครับ แล้วก็จะพาทุกคนนะฮะมาตะลุยกินตลาดปลาสามตลาดปลาในญี่ปุ่นนะครับ และจุดที่เรามาถึงจุดนี้นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในตลาดปลานะครับที่คนญี่ปุ่นนะครับโหวตว่าเป็นตลาดปลาที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะ อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนมาตะลุยกินอาหารซีฟู้ดกันแบบจัดหนักจัดเต็มใครที่กำลังมี plan จะมาโอกินาวานะครับสามารถจด list ตามรอยมาได้เลย ตลาดนี้ที่เราพามาที่แรกนะครับชื่อว่าตลาดปลาอิโตมันนะครับตอนนี้มาถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปกัน
นี่ค่ะทุกคนพอเราขับรถมาที่นี่นะคะ สิ่งแรกที่คุณจะเห็นเลยคือตึกตึกที่เป็นรูปผักนะคะ แบบเป็นการ์ตูนแอนิเมชันรูปผักอันนั้นนะคือคุณมาถูกแล้ว คุณขับตรงมาด้านหลังนะคะ ตรงมาด้านหลังก็จะมีที่จอดอีกนะคะ ก็จะเจอนี่เลยตึกที่มีรูปปลานั่นแหละค่ะ ตลาดปลาถึงแล้วค่ะ แล้วเราก็กำลังเดินเข้าไปไปไปดูกัน
มาถึงตลาดแรกนะครับ ตลาดนี้อยู่ห่างจากสนามบินนาฮะแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับ ทุกคนจะได้เจอกับหนึ่งในตลาดปลาที่คึกคักที่สุดของเกาะโอกินาวาเลย ที่นี่คือ Itoman Fish Market ครับ ตั้งอยู่ตรงบริเวณที่เคยเป็นหัวใจของเมืองประมงเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะ ในบริเวณแถบที่ตลาดตั้งอยู่เนี่ยนะครับ มีประวัติการทำประมงที่ยาวนานกว่า หกร้อย ปีเลย ในอดีตเนี่ยชาวเรือจากที่นี่เคยล่องไปไกลถึงไต้หวันเพื่อค้าขายแล้วก็หาปลากัน จนเมืองนี้นะครับกลายเป็นศูนย์กลางซีฟู้ดของโอกินาวาอย่างเต็มตัว และทุกคนรู้ไหมครับที่นี่ไม่ได้ดังเฉพาะกับคนท้องถิ่นบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ เพราะในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยสถานีริมทางมิชิโนอิกิอิโตมังเนี่ยซึ่งเป็นที่ตั้งของตลาดปลาแห่งนี้ได้รับการโหวตจาก TripAdvisor ให้เป็นจุดพักรถยอดนิยมอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นแซงหน้าทุกตลาดทุกเมืองทั่วประเทศเลยนะครับ เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะได้กลิ่นปลาย่างบรรยากาศแบบตลาดจริงๆ ของสดเนี่ยจะมีทั้งปลาทูน่าครีบน้ำเงิน ปลาหายากหลายอย่าง กุ้ง หอยปลาหมึกซาซิมิแบบหั่นกันสดๆตรงหน้าก็มีบางวันนะครับที่นี่จะมีโชว์แล่ปลาทูน่าตัวใหญ่ๆที่บิ๊กเบิ้มมากๆด้วยที่เสียงเชียร์เนี่ยไม่แพ้กับคอนเสิร์ตเลยครับตลาดนี้นะครับจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ
อุ๊ยร้านนี้มีภาษาไทยด้วยอ่ะเขาเขียนว่าคือกล้วย
คืออะไรนะ
<laughs> คือกล้วย
คือกล้วย
เออเนี่ย
อ่า
ในนี้นะคะมีทั้งแบบอาหารที่แบบทำสุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบเกี๊ยวซ่าหรือว่าอะไรที่เป็นแบบแป้งๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าตรงข้างหน้าเนี่ยมีซาซิมิหรือเปล่า ตลาดสะอาดมากแบบเดินได้แบบไม่ร้อนมีแอร์มีของแบบเป็นแบบแพ็คเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยให้เราเลือกทานได้เลยนะคะ แล้วก็มีอูนินะคะนิลาโหอันนี้นิลาชอบมากไข่หวานแบบประมาณนี้นี่เต็มเลยอ่ะอุ้ยตลาดนี้ดูสะอาดมากเลยเนี่ยแบบมี oyster แล้วก็มีอูนินะคะ มีหอยนะคะที่เขาแบบทำแล้วแล้วก็แพ็คให้เราแบบพร้อมทานได้เลยนะคะ
อุ้ยทุกคนตลาดปลาครับราคาถูกมากคือเราเห็นเลขแบบพันเยนอะตามกล่องต่างๆผมเดินผ่านมาผมเห็นแบบหกร้อยเยนพันเยนสามร้อยเยนพันสามร้อยแปดสิบเยนแล้วแบบเฮ้ยกล่องอย่างนี้เลยอะแล้วได้ปลาได้อะไรเต็มเลยอะนี่ตรงนี้เจ็ดร้อยเยนแบบถูกมากให้ของมาแบบเยอะกับราคานี่ถือว่าแบบเกินมากอะทุกคนแบบดูดิเนี่ยถาดนี้ผมเห็นอะเจ็ดร้อยแปดสิบเยนได้ปลาเต็มเลยอะ
คือแบบ หนูกินอะไรคะ
ขาปูค่ะ
เจอยัง
เจอแล้ว
จริงป่ะพาแม่ไปดูหน่อยได้ไหมคะ หนูชอบกินอันนี้เหรอ
ค่ะ
หนูแกะกินเองได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวโตแล้ว
ให้พ่อแกะให้
เดินตรงมาอีกหน่อยนะคะ ก็เจอแบบขาปู มีกุ้งย่าง มีหอยนะคะ แล้วก็มีเหมือนกุ้งแบบกุ้งตัวใหญ่อะค่ะ ย่างเนย ย่างซอสบาร์บีคิว โห น่าทานมาก
ตลาดปลาที่โอซาก้าคิสึถูกแล้วใช่ป่ะตลาดนี้อูนิถาดประมาณนี้เก้าร้อยแปดสิบเยนสองร้อยทุกคนมีหลายเกรดหลายราคานะแต่ว่าก็คือสำหรับใครที่อยากจะแบบลองชิมอูนิแล้วแบบอยากลองกินที่ญี่ปุ่นแต่แบบไม่ได้มีงบประมาณเยอะคือตลาดนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยโทโร่เยอะมากอย่างเงี้ย พันสองร้อยแปดสิบ เยนเป็นอากามินะกับชูโทโร่ได้เยอะมาก <laughs> คือผมสังเกตหลายร้านแล้วเมื่อกี้ผมใช้ Google Translate ถ้าเกิดว่าร้านไหนติดป้ายแบบนี้แล้วมันมีโลโก้แบบนี้อย่างแซลมอนอย่างเงี้ยทุกคนกล่องหนึ่งประมาณสี่ร้อยห้าสิบเยนใช่ไหมแต่ถ้าซื้อสามกล่องจะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เยนก็จะถูกลงไปอีกคือที่ถูกอยู่แล้วก็จะยิ่งถูกลงไปอีกคือสังเกตป้ายนี้ได้นะคือวิธีการกินที่ตลาดนี้นะทุกคนมันจะเหมือนเราไปกินพวกร้านบุฟเฟ่ต์คือเราจะสามารถแบบเอาที่คีบเนี่ยคีบแล้วก็เลือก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 แล้วก็ไปให้เขาคิดเงินได้เลยนี่เดี๋ยวผมจะคีบให้พี่นิลาก่อนพี่นิลาเขาอยากกินปูนะ หนึ่งอันนะฮะแป๊บหนึ่งขาเนี่ยเขาจะมีกุ้งมีหอยเป่าฮื้ออย่างเงี้ยนะฮะนึ่งไว้ร้อนๆเลยร้านนี้ oyster น่ากินมากทุกคนผมเดินผ่านมาหลายร้านแล้วมันจะค่อนข้างแบบตัวเล็กนะแต่นี้ห้าร้อยเยนยอมเพิ่มเงินขึ้นมาหน่อยร้านก่อนหน้านี้ประมาณสามร้อยกว่าเยนฝาเต็มฝาอูมมากน่ากินมากโฮตาเตะก็คือแกะมาให้แล้วอย่างที่ผมเล่านะเอาถาดมาแล้วก็คีบคีบคีบร้านนี้ผมต้องเอาละมาจัดกันเอาหอยเลย
ไหนพ่ออะไร เอาไอ้เอาอันนี้
โฮตาเตะฮะเลือกได้เหมือนกันห้าร้อยเยนแบบนี้เลยนะฮะเยอะมากต่อที่กุ้งหวานไม่เอาไหมกุ้งหวาน
เอานี่เดี๋ยวเราเลือกกุ้งหวานนะ กุ้งหวานเราชอบเลือกตัวเต็มๆ แล้วก็ที่เรารู้สึกว่ามันแบบไม่ย่นนะคะมันจะเต็มๆอย่างเงี้ยเนี่ยเต็มๆเห็นไหมคะ กุ้งหวานสองแล้วก็ถาดนั้นอีก ร้านนี้โอเคแล้วประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อร้านอื่นน้อยใจ
แล้วแต่ละร้านนะทุกคนเขาก็จะมีถ้วยให้แบบนี้แล้วเราก็สามารถมาเอาตะเกียบเตรียมพร้อมนะฮะแล้วก็ไม่ต้องยืนกินตรงนี้นะเพราะว่ามันจะไม่สะดวกใช่ไหมแต่ด้านนอกเนี่ยเขาจะมีเป็นโรงอาหารกว้างๆให้เราสามารถไปนั่งกินได้เลยแบบไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้วนะฮะมีโชยุสองแบบเลยมีวาซาบิให้ตักด้วยเยอะมาก คือหลายร้านก็จะรับแค่เงินสดนะฮะบางร้านถึงจะรับเป็นบัตรนะฮะดูร้านดีๆด้วยแต่ว่าถ้าเกิดพกเงินสดมาได้เนี่ยก็จะดีที่สุดนะ
เดี๋ยวขอไปตามล่าหาอูนิก่อนรอพ่อแบงค์แป๊บหนึ่งเพราะว่าเราได้ของที่เราอยากทานแล้วใช่ปะแต่เรายังไม่ได้ซื้ออูนิร้านเมื่อกี้เราไปหาดูแบบอูนิแบบหน้าตาที่แบบว่าน่าทานน่าทานจริงๆน่าทานทุกร้านนะแต่ว่า
น่าทานทุกร้าน
เราอะอยากช้อปปิ้งหลายๆร้านให้คนดูได้ดูเมื่อกี้พี่รักก็ช้อปปิ้งร้านที่แบบเป็นพวกแบบว่าขายของนึ่งของย่างของทอดอยู่ไปแล้วนะ
มีปลาครบทุกแบบที่ทุกคนอยากกินเลยทั้งกุ้งทั้งปลาแล้วก็มีปลาที่มันแบบหายากหายากแบบเสียบไม้ขายด้วยตรงนี้มีปลาน่ารักมาก
ใช่แล้วก็มีปลาที่แบบว่ายังไม่ได้แบบแล่ด้วยนะคะมีเป็นตัวก็มีนะคะเป็นตัวก็ขายหอยเป็นตัวก็ขายที่ยังไม่ได้แบบว่าผ่านการกรรมวิธีใดๆ
แล้วร้านนี้นะทุกคนเขามีคำแนะนำบอกเลยนะสามารถซื้อข้าวนะแล้วก็ซื้อเนี้ยเป็นชิ้นๆไปทำเป็นแบบด้งของตัวเองได้แบบอยากได้หน้าอะไรก็เลือกปลาไปตรงนี้ก็จะมีปลาแบบที่เป็นสามกล่องแล้วราคาพิเศษเหมือนกันอย่างเงี้ยเราอยากได้ข้าวด้งหน้าอะไรบ้างเอาปลาฮามาจิบวกปลาแซลมอนบวกปลามาคุโร่รวมกันอย่างเงี้ยก็กลายเป็นด้งหน้าของตัวเองแล้วราคาก็จะจบแค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เยนทุกคน
ได้โอโทโร่มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ สามพันห้าร้อย เยน แล้วก็อูนินะคะ ถาดข้างหน้าที่เป็นเรือนะคะ หนึ่งพัน เยน แล้วเขาก็มีแบบหลากหลายราคานะ ไอคิดว่าราคาที่มันต่างกันน่าจะเป็นเพราะว่าเกรดมากกว่า แต่เราก็ทานอะไรก็ได้ง่ายๆ เพราะเราเคยทานสิ่งที่ดีที่สุดไปแล้วไง เราก็เลยทานอะไรก็ได้ง่ายๆ เป็นไง ถิงปะ เอาอันนี้อันนึง
เออเอาข้าวเปล่าไปด้วย
นะ เอาข้าวเปล่าสามร้อย สามร้อยเยน ข้าวเปล่าส่วนมากจะสามร้อยเยน แทบทุกร้านเลยนะคะ ก็ลองลองเฮ้ยพ่ออันนี้
แต่ลายสวยมากเลยทุกคน สี่พัน เยนเอาไงดีวะแลก trade
trade เหรอ
trade trade อันนี้
trade เอาอันนั้นไหม
เอาเนี่ยอันนี้สี่พัน
อันนี้
เยนพอ
โอเค
เฉพาะเหล้าข้าวเปล่านี่ลายโอเค
โอเค
เอ๊ลายเท่ากันไหมนะ เลือกก่อน
มันคนละเรื่องกันเลยนะพ่อ ความแบบ
เอาห้าพันแล้วกันนะ
เอ
ไปไปไป
อ ไปไปไปให้มันจบ เดี๋ยวค้างคา
ข้าวมาอีกอันหนึ่ง
ถ่ายตลาดปลาให้คนดูดูทีไรนะ บอกตรงแบบจากปากเลยนะล้มละลายทุกที เพราะว่าอยากลองทุกร้าน อยากชิมทุกร้านให้คนดูได้รู้ว่าแบบเฮ้ยร้านนี้มันดีไม่ดีไง เออร้านนี้รับ Alipay รับบัตรนะคะ เพราะว่าก็จะมีนักท่องเที่ยวจีนด้วยนะคะ
ออกมาด้านนอกนะคนจะเสียงดังนิดนึงนะตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนโรงอาหารแล้วเขาก็จะมีคนมาร้องเพลงให้เราฟังและเรานะครับก็จะสามารถเอาของที่เราซื้อทั้งหมดเนี่ยมานั่งกินตรงนี้ได้ก็จะเป็นโรงอาหารกว้างๆคนก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะสามารถนั่งรวมกับคนอื่นก็ได้อย่างเราก็จะนั่งรวมกับพี่ๆคนญี่ปุ่นข้างๆนะฮะ
ของที่เราได้มานะคะ ทุกคนก็จะมีกุ้งหวานนะคะ
เออ
แล้วก็มีโอโทโร่นะคะ แล้วก็มีปูซูไวนะคะ แล้วก็มีหอย oyster ของเขานะคะ แล้วก็มีอันนี้เลย อันนี้เลยอะไรคะอะไรคะอะไรคะ
โอโทโร่นะฮะ
เออโอโทโร่
แล้วมีอูนิด้วยนะแล้วของพี่นิลาก็คือเป็น
ขาปู
ขาปูนะฮะอันใหญ่เลยหนึ่งขาถ้วนก็เยอะแล้วเนี่ยดู สำหรับเด็กกินนะฮะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันสดไหมอร่อยไหมนะครับหนูเรียบร้อยเป็นอะไรครับ
ปูค่ะ
ชิมซิเป็นยังไงบ้างรส
Next song,
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเนาะ มาครับกินข้าวกันครับเริ่มต้นที่หอยก่อนเลยนะแม่นี่นะฮะหอยนางรมโอกินาวาจะเป็นยังไงเสียงเพลงจะดังนิดนึงนะทุกคน อุ้ยแกะมาให้เรียบร้อยโอ้ มันแน่นอน
ใส่ด้วยสู้ด้วย
อืม โอ้ อร่อยมาก มีสองตัวเหรอ
เฮ้ยหอยมีสองตัวหอยมีหอยสองตัวอร่อยมากตัวใหญ่มากคือแบบคุณค่ามาก
ต่อเนื่องต่อเนื่องนี่
หอยดีมาก เฮ้ยสองตัวแบงค์สองตัวพร้อมกันเลยเหรอ ไอคิดว่านะเขาใส่ในฝาหนึ่งอ่ะสองตัว
อร่อยมาก
คุ้มมาก
รสคุ้ม
และอร่อยคลีนมาก
ต่อที่หอยเชลล์ครับ
ไป โอ้โหอร่อยว่ะ
ชิ้นใหญ่มากดูชิ้นเบลเลอร์เบลเทอร์เลย
ไปต่อที่ปูนะคะปูเอาปูโปะข้าวหน่อยทำแบบให้เหมือนข้าวพี่นิลาอย่างเงี้ย
ปูสวยนะฮะอันนี้เป็นเนื้อปูอยู่ในกระดอง
ก็แบบเอาเนื้อปูเนาะไปฉีกแล้วก็ตกแต่งด้วยแบบว่าใส่เข้าไปในกระดองมันก็จะดูน่าทานมากขึ้นนะคือแต่ละร้านนะเขาก็แต่งจานแต่งแบบ decorate ของที่ทานอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อยปะอืมโอ้ปูเค็มอร่อยมาก
ปูแบบ ผมไม่ได้ใส่ซอสเลยอร่อยมากเลยทุกคน
อืมดีมาก
ต่อที่โอโทโร่
โอโทโร่ไปแล้วนะ
หืมสัมผัสละมุนมันมาก
รักหมดใจถ้ามาทานถึงถิ่นแล้วรับรองไม่มีผิดหวังสักร้าน
มาต่อที่อูนิฮะนี่อ่ะแม่จัดไป
ลองชิมก่อน พวกนี้อันเนี้ยไม่รู้พันธุ์อะไรอ่ะจะมีแบบรสชาติที่เป็นน้ำทะเลเหมือนที่มาแบงค์บอกอ่ะรสชาติรสกลิ่นแต่ไม่หวานอันนี้ไม่หวาน
ใช่ ผมชอบอูนิแบบแบบมีกลิ่นน้ำทะเลนิดนึงไม่ชอบอูนิ clean มากมีความรู้สึกว่าแบบมัน clean จนบางทีมันเหมือนเรากินพวกแบบไข่หวานน่ะนึกออกไหมแต่อันนี้มันจะแบบได้กลิ่นทะเลยังให้ความรู้สึกว่ามันยังเป็นอูนิอยู่อะไรเงี้ย
อันนี้อร่อย หรือถ้าใครชอบแบบหวานๆมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็แนะนำให้ลองถามที่ร้านนะแต่อันนี้สำหรับเราอะสองคนโอเค
ตอนที่นี่ฮะกุ้งหวานไซส์ใหญ่มากกินเลย อืม กุ้งหวานดีมากอร่อยมาก มันในหัวแบบเยอะมาก
หวานจับ
หวานเจี๊ยบไหมหวานจ้าบไหม
จับมาก
เดี๋ยวกินตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพาทุกคนไปตลาดต่อไปกันครับ มาครับพอจริงๆแล้วอ่ะตัวตลาดที่เราจะพาทุกคนเดินมาถ้ามาตอนช่วงวันจะคึกคักกว่านะแต่ว่าเวลาที่เรามาประมาณหกโมงเย็นแล้วไม่รู้ว่าตลาดวายหรือยังแต่ก็คือเดินมาสุดถนนเนี่ยจะมาเจอกับตลาดชื่อว่ามากิชิมาร์เก็ตตรงนี้นะฮะข้างในก็จะเป็นแบบปลาอาหารสดอาหารแห้งอะไรเงี้ยขายสามารถซื้อแล้วก็ขึ้นไปนั่งกินชั้นสองได้เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าตลาดวายยังหกโมงนะไม่แน่ใจว่าปกติต้องมาเวลาเช้าหรือเปล่าเข้าไปดูกัน
ที่นี่คือตลาดปลาท้องถิ่นที่คนญี่ปุ่นขนานนามว่าเป็นครัวของโอกินาวาเลยนะครับ เพราะนี่คือตลาดปลาเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยช่วงสงครามโลกเลย เป็นจุดเริ่มต้นของการค้าขายและก็วัฒนธรรมอาหาร และก็วิถีชีวิตของชาวโอกินาวามาเกือบศตวรรษครับ ตัวตลาดเนี่ยตั้งอยู่ในตรอกเล็กๆ หลังถนนโคคุไซโดริ ถ้าเดินผ่านแล้วไม่สังเกตดีๆเนี่ยทุกคนอาจจะพลาดมองไม่เห็นได้นะครับ ข้างในนะครับจะมีทั้งของสดร้านอาหาร เดินเข้ามานะครับจะเจอทั้งปลาทะเลแปลกๆของซีฟู้ดที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้น ไปจนถึงอาหารพื้นเมืองที่หายากครับ ซึ่งเมื่อตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับตลาดแห่งนี้เคยถูกไฟไหม้เสียหายไปเกือบทั้งหลังเลย แต่ด้วยแรงสนับสนุนจากคนทั้งเมืองเมกิชิมาร์เก็ตก็กลับมาเปิดอีกครั้งในปี สอง พันยี่สิบสาม ครับทำให้ตลาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดที่อายุเกือบ เจ็ดสิบ ปี แต่ดูสะอาดใหม่แล้วก็ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยครับ
ยังเปิดนะมาเวลาเย็นแบบพวกเราก็ได้นะตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นแล้วเขาเปิดให้เราซื้อแบบเนี้ยแล้วก็ขึ้นไปนั่งกินได้ถึงประมาณสองทุ่มนะเนี่ยมันจะมีเป็นตลาดที่คล้ายๆกับตลาดปลาของเกาหลีอ่ะโครงสร้างนะมันจะมีบันไดเลื่อนอยู่ตรงกลางที่แบบว่าเราจะสามารถขึ้นไปกินชั้นบนได้ข้างล่างก็คือจะเป็นตลาดสดเลยเลือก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 ไปช่าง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 แล้วก็เอาขึ้นไปกินข้างบนข้างบนมีร้านน่าจะมีร้านให้ทำให้กินนะฮะตอนนี้แม่จะกินอะไรแม่จะกินอะไรครับ
กินไข่ปลาแซลมอนราดข้าว
ข้าวเหรออ๋อโอเคแล้วแม่แม่อยากกินอะไรเดินเข้ามาแล้วโอโทโร่ไหมแม่
โอโทโร่โอโทโร่แบบเนี้ยน่าทานเนี้ย อันนี้สี่ร้อยเยน อันนี้
แล้วตัวใหญ่มาก
สี่พันห้าร้อยเยน อันนี้สี่พันแปดร้อยเยน
และร้านนี้ทุกคนกุ้ง lobster อะไรยังขยับอยู่เลยและอูนี่ทั้งกล่องเลยทั้งถาดแบบนี้เลย สามพันห้าร้อย เยนเฮ้ยราคาดีมาก
หรอ โอ้โห
อันนี้ ห้าพัน เยนเอากล่องเล็กๆก็ได้ได้กินแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย เยนอย่างเงี้ยประมาณแบบตกไม่ถึงห้าร้อยอ่ะทุกคนราคาดีนะใช้ได้เลยมีปลาปลากระปือด้วย
ปลากระปะโอ๊ย
เว้ยหอยงวงช้างด้วยทุกคนของกินหายากหายากมีเยอะมากเลยที่เขาบอกว่าโอกินาวา lobster ตัวใหญ่มาก What is this อ่า local lobster โอเคหน้าตาไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นเลยทุกคนดู
Very good. Again, uh, soup, miso soup, sashimi.
แล้วนอกจากซีฟู้ดนะเขาก็จะมีพวกอาหารอย่างอื่นด้วยพวกแบบว่าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้เป็นเนื้อธรรมดานะมีเนื้อ เอ ห้า ขายแล้วก็มีแบบเนื้อส่วนต่างๆที่ทำได้ทั้งชาบูแล้วก็ปิ้งย่างนะมันราคาค่อนข้างดีนะ หนึ่งพันเก้าร้อย เยน สองพัน เยนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แพงมากเนื้อแบบญี่ปุ่นเลยแล้วก็แบบอย่างเงี้ยร้อยกรัมเก้าร้อยแปดสิบ เยนแบบปิ้งย่างได้อะไรเงี้ยเป็นคาบิอะไรอย่างเงี้ยคือร้านข้างล่างเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็น shop ให้มาช้อปปิ้งเดินเล่นนะแต่ว่าจริงๆข้างบนมีเป็นร้านอาหารอีกซึ่งถ้าเกิดใครซื้อของก็แนะนำว่าไม่ต้องซื้อเยอะเพราะว่าร้านอาหารข้างบนเนี่ยเขาจะต้องสั่งเมนูเพิ่มหนึ่งคนต่อหนึ่งเมนูเพื่อที่จะได้นั่งได้เนาะเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนไป
เอาดีกว่า
เบียร์สดมันดีอย่างนี้นี่เอง
เบียร์เนี่ยเวลาทานที่ญี่ปุ่นอ่ะไม่ผิดหวังจริงๆนะทุกคนมันเย็นเจี๊ยบชื่นใจเหลือเกินเหนื่อยๆเดินทางมาเหนื่อยๆอ่ะ
ใช่ อันนี้เราขึ้นมาชั้นบนนะชั้นบนนี่ก็คือจะแบบมีร้านอาหารอยู่ประมาณสิบร้านนะฮะที่เราสามารถเลือกได้นะถูกชะตากับร้านไหนก็นั่งไปเลยผมคิดว่าไม่น่าต่างกันมากนะเมนูคล้ายๆกันจะมีแค่บางร้านอย่างร้านที่พวกเราเลือกเนี่ยจะมีเนื้อขายบางร้านจะมีแต่แบบหมูบางร้านจะมีราเมงอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ลองเลือกดูนะฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกนะว่าเราอ่ะขึ้นมาถ้าเราเอาซาซิมิหรือซูชิหรืออะไรข้างล่างที่เราซื้อมาจากด้านล่างเอาขึ้นมากินอ่ะเราจะต้องสั่งเมนูอะไรของเขาก็ได้ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มก็ได้เป็นข้าวเปล่าก็ได้อะไรก็ได้อย่างหนึ่งนะเพื่อเป็นการแบบอุดหนุนร้านเขาในการใช้สถานที่นะ
ค่ะ ใช่ แต่เราสั่งสู้ตายนะเราสั่งทั้งเนื้อสั่งทั้งยากิโซบะสั่งทั้งเครื่องดื่มแล้วก็สั่งข้าวเปล่าไปสองจาน
อืม ใช่
หิวหิวหิว
เมนูตรงหน้าก็คือนี่กุ้งหวานนะฮะราคาสี่ร้อยเยนแล้วก็โอโทโร่นะหกชิ้นประมาณ สี่พัน กว่าเยนนะฮะแล้วก็สาหร่ายพวงองุ่นผมคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นเมนูดังของเขาเพราะว่ามีขายเกือบทุกร้านเลยบนนี้นะแล้วก็เป็นไข่ปลาแซลมอนที่พี่นิลาราดกับสาหร่ายพวงองุ่นเป็นไงที่นี่โห
ใช่ ใช่ ใครทำให้บอกด้วย
พ่อ
แม่
อร่อยไหมแล้วสลายพวงมืออร่อยไหม
อร่อยมาก
ของผมมาแล้วนะเป็นเนื้อย่างนะลายไม่ได้สวยมากแต่ว่าก็ถ้าเทียบกับราคานะแล้วเขามีเตามาให้เป็นเตาเล็กๆนี่ดู แล้วเขาก็จะมีเกลือกับพริกไทยโรยมาให้เรียบร้อยนะโอ้โหคือมันแบบตรงนี้มันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่ามันแบบมันครบแล้วไม่ต้องทำอะไรไปที่ไหนแล้วอยากกินอะไรก็ได้หมด
มามา มาค่ะ อย่างแรกที่อยากลองเลยก็ต้องโอโทโร่นะคะ สีแบบ
สีแบบมันมากอะ
ดูดิบดูดี
ชิมเลย
มาก
เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
อ้าวพอบอกแล้วเนี่ยสีมันใช่เลยอันนั้นนะนี่
อืม
กุ้งหวานครับของผมตัวใหญ่มากราคาสี่ร้อยเยนได้มาทั้งหมดสี่ตัวตกตัวละหนึ่งร้อยเยนเท่าไหร่รู้ป่ะยี่สิบสี่บาทบ้าบอ
ว้า ว เธอโอโทโร่อร่อยมากเธอไม่ลองเหรอ
เดี๋ยวดิเราต้องกินกุ้งก่อนสิ
ไอไปกุ้งต่อเลยคู่กับแบงค์
อืมมันกุ้งออกมาโอ๊ยอร่อยมากอร่อยเลียมือ
ถึงถิ่นไงถึงถิ่น
กุ้งหวานอร่อยมาก
ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตแกะ
ตัวยี่สิบบาทคน ตายแล้วคือตลาดนี้ราคาดีทุกคนถ้าเราไม่ได้ไปกินอะไรที่มันหวือหวามากพวกแบบกุ้งมังกรหรือว่าพวกแบบหอยตัวใหญ่ๆที่เป็นคล้ายๆกับตระกูลพวกซูโบไกที่เป็นหอยกลมๆอ่ะเป็นไงฮะกุ้ง
อืม กุ้งอร่อยมาก
เนอะชิมยากิโซบะของร้านเขาบ้าง
โอ้ยกุ้งอร่อย
นี่
คุ้มค่าแคล
พิสูจน์ให้แล้วนะว่าโอกินาวา random นี่คือเดิน
ได้
random เลยโอเคเลยมาดูเนื้อสิ ชีวิตไม่ต้องการอะไรมากมาญี่ปุ่นและกินเนื้อย่างและซาซิมิต่างๆแล้วก็ฟังเสียงอ่ะชูช่าแบบเนี้ยอุ้ยเนื้อดูดีมาก
เมื่อกี้มีคน <laughs> มีคนส่งสัญญาณสัญญาณมาหลังกล้อง
คุณบอกว่าอะไร ว่าเอาอีกเหรอ
ขอชิ้นหนึ่ง
อ๋อขอเนื้อชิ้นหนึ่ง
ตอนแรกชวนทานบอกว่าอะไรเดี๋ยวค่อยทานตอนกลางคืนค่ะขอค่ำๆกว่านี้
กลิ่นเป็นไงคะ
กลิ่นมันยั่ว
กลิ่นมันยั่วใช่ไหมเดี๋ยวดูควันหอมฉุยเป่าควันเข้าไปให้
หมดไหมนะ
ได้กลิ่นกันไหมจ๊ะ
โอ้โหนี่ลาบอกโอ้โห
เออได้กลิ่นได้กลิ่นนะแต่ไม่ใช่กลิ่นเนื้อ <laughs> จัดไปเนื้อโอกินาวา อื้อหือไอ้หนูลูกเอาข้าวเปล่ามาลูกเนื้ออร่อยมากเลยค่ะ
ปึ๊กไหม เฮ้ยโอเคเลยแรนดอมแล้วแบบจังหวะดีมาก
ร้านนี้ดีมากสังเกตได้ง่ายนะขึ้นมาชั้นสองนะร้านจะเป็นรูปหมูตัวสีดำๆนะอยู่ตรงกลางบันไดเลื่อนพอดีปิดหกโมงครึ่งนะ
อืม
กินข้าวก่อน มาฮะ อันนี้เป็นตลาดที่สามแล้วนะฮะ ตลาดนี้ชื่อว่าโทมารินะครับ เป็นตลาดปลาที่อยู่ใกล้กับเมืองนาฮะที่ที่พวกเราอยู่นะ ซึ่งตลาดนี้นะมีจุดเด่นคือเขาจะมีขายทั้งของสดแล้วก็ของที่เป็นแบบพร้อมทานนะครับ และเป็นตลาดที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมากันเยอะมากๆ ตลาดนี้นะครับเป็นตลาดที่อยู่ใกล้กับท่าเรือโทมาริ ถ้าเกิดแบบทุกคนนะครับอยากไป one day trip ที่เกาะต่างๆในโอกินาวาเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถไปได้หลายเกาะเลย สามารถมาเที่ยวที่ตลาดนี้แล้วก็ไปข้ามไปเกาะ one day trip ได้ด้วยนะฮะ ตรงจุดนี้เขาจะมีของกินให้เลือกซื้อเยอะมากๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าตลาดนี้มีอะไรให้กินบ้างครับไป
มาถึงตลาดสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ตลาดนี้ตั้งอยู่ที่เขตโทมาริของเมืองนาฮะครับ เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้า เพื่อเป็นจุดจำหน่ายอาหารทะเลสดๆ ตรงจากเรือประมง วัตถุดิบที่นี่นะครับ คือของที่ขึ้นจากทะเลเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เอง ทั้งทูน่า หอยเชลล์ปลาจาระเม็ดแดง ปลาหมึกยักษ์ มีให้เลือกทั้งแบบดิบ ซาซิมิ หรือจะเป็นแบบกล่องเบนโตะพร้อมกินก็มีครับ และที่เด็ดของตลาดนี้นะครับ คือราคาแบบคนท้องถิ่นเลยครับ ถูกกว่าตลาดนักท่องเที่ยวทั่วไปแบบเห็นได้ชัดเลย แถมยังสะอาดเป็นระเบียบแล้วก็คึกคักตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับ
ด้วยความที่ตลาดนี้ใกล้เมืองนะมาที่นี่ก็จะเจอนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะเจอคนไทยเพียบเลยคนแบบมาเดินเล่นช้อปปิ้งกันที่นี่เต็มเลยพี่ๆน้องๆคนไทยก็มากินอาหารซีฟู้ดกันเดินมาเราจะเจอแบบพวกของสดอ่ะขายเยอะมากๆพวกปลาเนี่ยมาแบบเป็นชิ้นๆแบบนี้ราคาถูกมากนะทุกคนดูดิใหญ่มากนะแต่ สามพัน เยนนะปลามากุโร่นะฮะอย่างร้านนี้นะฮะมีซูชิแบบขายเยอะมากมีทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่กล่องที่น่าสนใจสำหรับผมนะกล่องนี้เลยนี่กุ้งหวานห้าตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนประมาณสองร้อยกว่าบาทนะฮะทุกคนกล่องใหญ่แบบนี้เป็นซูชิแบบกล่องแบบประมาณสิบกว่าอันเลยอะแบบเป็นโรแบบนี้ก็คือแบบราคาดีมากกินได้ทั้งบ้านเลยมีปลาครบทุกปลาเลยราคา สามพัน เยนเองคนกุ้งหวานตลาดนี้เป็นไงนะตัวละสี่ร้อยอันนี้ตลาดนี้ห้าตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนเหลือตัวละห้าสิบบาทนะข้าวด้งแบบนี้พันเยนก็เป็นเนื้อส่วนอากามินะฮะมาคุโร่อันนี้ก็คือแบบมีมากุโร่ขายนะทุกคนลายนี่เหมือนหมูเลยโหดมากเลย สามพัน เยนนะอูนิก็ถูกมากอูนิ หนึ่งพันเก้าร้อย เยนใครที่อยากลองชิมอูนิราคาถูกก็ที่นี่มีนะกินกันให้จุกอกไปเลย <laughs> พันเดียว
ตลาดนี้นะคะ มีทั้งซูชิที่น่าทานมาก แล้วก็ซาซิมิที่น่าทานมากๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีอาหารทะเลด้วยค่ะ อาหารทะเลนี่เมื่อกี้นะคะน้องกุ้งอะไต่ขึ้นมาด้วยแต่ว่าโดนจับยัดลงไปแล้ว ดูดิ น่าทานมาก แล้วคือสดมากๆ แล้วดูหอยงวงช้างถ้าเกิดบีบมันจะปิดใส่นะคะ แล้วก็ตัวกุ้งตัวอะไรตัวใหญ่มาก เขาก็มีพร้อมทานทำพร้อมทานเลยนะคะ ก็จะมีเมนูบอกเลยนะว่าอยากทานอะไรเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ และร้านนี้นะคะก็จะมีโต๊ะที่นั่งในร้านด้วยนะ บางร้านเนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะที่สามารถนั่งในร้านเขาได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็จะมีรอบๆบริเวณนี้มุมๆต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะตั้งไว้อยู่ก็ไปหาแล้วก็นั่งกันได้ค่ะ กุ้งหวานเมื่อกี้ หนึ่งพัน เยนใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย เยน แต่ว่าตัวขนาดตัวเท่ากันไม่คละกันด้วย
จริงๆก็แตกต่างกันที่คุณภาพนะผมว่าราคาใกล้เคียงกันต่างกันร้อยสองร้อยเยนอะไรเงี้ยอย่างร้านเนี้ยเขามีปลาแบบเป็นตัวขายด้วยแล้วเขาบอกว่าสามารถเอาไปคลุกได้ฟรีคือซื้อปุ๊บแล้วก็สามารถ
อืม ค่ะ ใช่
ทำได้เลยเนี่ยมีปลาคิเมไดด้วยหากินยากนะแบบทั้งตัวแบบนี้เลยนะดูตาปลาเนี่ยถ้าตาปลาใสเนี่ยแปลว่าปลามันสดมากทุกคน
ใช่ อ่าฮะ
จริงๆ ถ้าเปรียบเทียบนะหลังจากเราไปมาสามตลาดนะฮะผมว่าตลาดเนี้ยดูมีความเป็น tourist ที่สุดคือก็ต้องเลือกเอานะว่าถ้าเกิดอยากได้แบบ tourist มีเมนู support นักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยก็แนะนำเป็นตลาดนี้นะเพราะว่าเขามีแบบร้านให้นั่งมีที่ให้นั่งมีเมนู cook ให้กินมีหลากหลายเมนูมากๆบางร้านเนี่ยมีเป็นแบบเมนูที่สามารถ cook เป็นเมนูแบบจีนได้ด้วยคือ support นักท่องเที่ยวจีนอะไรเงี้ยคนเต็มร้านเลยทุกคน สรุปนะฮะตลาดนี้เราเลือกเป็นร้านนี้นะฮะที่นั่งค่อนข้างกว้างแล้วก็สะอาดสะอ้านนะดูโล่งไม่ได้แบบว่าดูอึดอัดมากแล้วก็เขาจะมีเมนูเป็นข้าวด้งต่างๆแล้วก็มีซุปปูที่เราเดินผ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองชิมนะฮะเป็นซุปปูซูไวนะที่มีทั้งกรรไกรแล้วก็ที่แคะมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะฮะสามารถซดน้ำซุปแล้วก็กินเนื้อปูได้แล้วก็ของผมสั่งเป็นตัวข้าวด้งนะฮะซีฟู้ดของเขาข้าวด้งของผมก็จะมีเป็นแซลมอนมีปลาหมึกมีปลามากุโร่มีกุ้งหวานนะครับแล้วก็มีก้ามปูแบบนี้
โล่งด้วย
แล้วของนิลากับแม่ไอ้อ่ะ
ส่วนของนิลาลาก็จะเป็นไข่ปลาแซลมอนนะคะแล้วก็เป็นอูนิ
อ่า
แล้วก็เอาข้าวมาแบ่งกันเพราะว่าข้าวค่อนข้างเยอะ
อูนิที่เขามีให้เราเลือกซื้อมันจะราคาประมาณ สองพันแปดร้อย เยนซึ่งผมว่ามันก็กล่องค่อนข้างใหญ่ก็เลยเลือกเป็นแบบแบ่ง half half นะมีไข่แซลมอนกับอูนินะฮะ
ใช่จะได้กินได้ทั้งนิลาแล้วก็ไอนะคะเพราะไอก็กินอูนิเนาะ
ถ้าเกิดว่าใครมาตลาดเนี้ยแนะนำว่าให้มาเช้านิดนึงช่วงที่พวกเรามามันเป็นช่วงบ่ายแล้วพอเป็นช่วงบ่ายแล้วตลาดก็จะค่อนข้างวายไปนิดนึงแล้วแหละถึงแม้ว่าตลาดจะปิดประมาณหกโมงเย็นแต่ว่าของก็จะเริ่มน้อยลงไม่ได้เยอะเท่ากับช่วงที่ตลาดเปิดใหม่ๆนะและที่สำคัญคือพวกอูนิที่เขาแกะมาใส่กล่องเนี่ยบางทีมันอาจจะละลายนิดนึงแล้วแต่ก็ยังกินได้อยู่มา
ค่ะ หน่อย นี่ของของนิลาของนิลาใส่ไปต้องเยอะเพราะอิกุระก็มีความเค็มอยู่แล้วแหละแต่ว่าให้มันได้กลิ่นอ่ะ
อ่าฮะของแม่เป็นซุปปูกับอูนิ
ใช่
ซุปปูอย่างนี้นะฮะได้ปูทั้งตัวเลยนะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยนนะตกประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทก็โอเคนะได้ปูแบบตัวใหญ่เลยแล้วก็ได้ซุปด้วยแม่ใส่อูนิแม่ใส่อูนิแล้ว
ให้มันเวียนหัวกันแบบไม่เข็ดไม่หลาบโหได้ปูตัวใหญ่ครึ่งตัวเลย
ได้ปูสวยมาครึ่งตัวเลยนะทุกคน
ค่ะขอชิมซุปหน่อยได้ไหม
อยากชิมมากกบเขาให้ยังไงฮะ
โอ้ซุปอร่อยซุปหวานมีกลิ่นแบบเปลือกปูอ่ะ
อ่าฮะ อุ๊ยอร่อย
โอ้ซุปโอ้โหซุปชื่นใจจังเลย
ซุปชื่นใจมาก
ทานอูนิก่อน
อืม
โอ้อูนิอร่อย
อูนิอร่อยไหม
อร่อย
ของผมนะผมขอชิมหน่อยเขาจะมีเป็นโชยุแบบกดๆอย่างเงี้ยคือผมชอบขวดแบบนี้มากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเป็นข้าวด้งอ่ะเหมาะกับขวดแบบนี้มากกว่า
เออ กลัวแพรดกลัวแพรด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเทมันอาจจะหกได้นี่มันเป็นแบบหยดหยดหยดใส่แบบข้าวด้งโดยเฉพาะนะ
อืม
อร่อยไหมร้านนี้
อืมอูนิอร่อยโอ้อูนิอร่อยเลย
นี่กินก้ามปูก่อน อืม เนื้อเต็มเนื้อแน่นมากอร่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมเขามีที่แคระมาให้นะ
ได้แล้ว ได้
แม่ มีที่แคะอุปกรณ์
มีที่แท้มาให้ดู
ก็แม่กำลังซุยผมชิมแซลมอนก่อน แซลมอนของแพร่
กลิ่นปูหอมนึกออกไหมกลิ่นปูที่เอาไปต้มอ่ะ
อืม อืม
มันจะหอมมากเลยอ่ะ
ใช่มันจะหอมแบบทะเลหอมกลิ่นมัน
อ่ะพ่ออยากชิมไหม
อืมโอ้สดมากอร่อยมาก
เนาะ
แล้วผมมีกุ้งหวานด้วย
ตะเกียบมันช้าไปตักไม่ค่อยเต็มคำ
อร่อย
ปูอร่อยอ่ะอยากเอาปูอีกอ่ะปูอร่อยมากเลยอ่ะ
จัดไปเลยแม่ต่อที่ของผมปลาหมึกนะฮะ สดแบบหนึบหนับแม่ต้องตัดด้านขาวด้านขาวมันจะอ่อนกว่าด้านเข้มไม่ได้เป็นปูทาราบะปูไทยปูอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องตัดเปลือกมันเพื่อเอาเนื้อเนี่ยให้ตัดด้านที่มันขาวกว่าด้านส้มนะ
เพราะอะไรคะ
ด้านขาวมันจะอ่อนกว่าตอนนั้นที่ผมเคยสอนทุกคนตัดปูทาราบะตอนคลิปรัสเซียก็คือขาแบบนั้นอ่ะต่อให้ใหญ่ๆแบบนั้นเลยนะถ้าตัดด้านขาวเนี่ยจะตัดง่ายกว่าตัดเข้าเลยแป๊บเดียวได้เนื้อออกมากินแล้วด้านส้มมันจะเป็นฝั่งที่แข็ง
ปูอร่อยมากซุปก็อร่อยดูดิเนื้อแบบหลุดออกมาพรึดออกมาเลยอ่ะ
อาจารย์ผมฮะต่อกันที่มากุโร่ส่วนอากามิเนื้อแดงนะฮะมาชิมดีว่าสดไหม เข้มข้นมาก โหกินอากามิบ้างอากามินี่คือเข้มข้นมาก
ตั้งแต่มาเนี่ยสามตลาดอะตลาดอะ
อืม
ดีคนละอย่างหมดเลยอะ
ใช่คือผมขอสรุปเลยแล้วกันนะฮะตลาดทั้งสามตลาดเนี่ยตลาดแรกเนี่ยจะเป็นตลาดที่เหมาะกับใครที่อยากได้ตลาดที่ไม่ซ้ำใครแล้วก็มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เดินจะเป็นคนญี่ปุ่นนะแต่ว่ามีข้อเสียคือมันจะไกลจากเมืองนิดนึงถ้าเกิดว่าพักที่แถวเมืองนาฮานะฮะจะอยู่ใกล้ๆแถวแถวสนามบินแต่ถ้าเป็นตลาดที่สองเนี่ยจะอยู่กลางเมืองเลยอยู่ตรงถนนคนเดินโคคุไซเลยตลาดที่สองเนี่ยจะเป็นตลาดที่เหมาะใครที่แบบไม่ได้อยากออกไปไหนไกลแล้วก็อยากแบบกินได้ทุกวันพักแถวโรงแรมที่เดียวกับเราที่ตรงโคคุไซนะ
อืม อืม อืมใช่ อืม อ่า ค่ะ
ก็สามารถไปกินตลาดนั้นได้ทุกวันแต่ว่าตลาดนั้นก็จะไม่ได้มีความเป็นตลาดปลามากนะ
ใช่
ตลาดที่สามตลาดนี้นะฮะเป็นตลาดที่คล้ายๆกับตลาดวันแรกเลยแต่ว่ามันเป็นตลาดที่มีนักท่องเที่ยวเยอะกว่าค่อนข้างเบียดเสียดนิดนึงแล้วก็เรื่องความสะอาดผมว่าตลาดแรกเนี่ยดูสะอาดที่สุดตลาดที่สามนี้จะมีความแบบ
คือ ใช่จะเป็น
เฉอะแฉะหน่อย
จะมีความเป็นตลาดตลาดเลยแบบตลาดตลาดเลยค่ะแต่ว่าตลาดที่นี่ก็ติดแอร์นะคะก็สามตลาดนี้นะคะทุกคนก็ลอง match ดูแล้วกันว่าตลาดไหนเนี่ยใกล้ที่พักคุณแล้วคุณสะดวกไปตรงไหนก็ไปกันเลยค่ะ
ใช่นะฮะก็สำหรับทั้งสามตลาดนะผมแนะนำว่ามาหลายๆวันแบบพวกเรานะฮะก็ฮอปไปวันละที่วันละที่แบบนี้ก็ได้ยิ่งวันไหนมีรถนะสามารถเก็บสามตลาดได้เลยนะสามารถขับรถไปได้เลยมันไม่ได้ไกลกันมากนะครับส่วนชื่อของทั้งสามตลาดนะครับผมขึ้นให้ตรงนี้เลยพร้อมกับเวลาเปิดปิดด้วยครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ใครนะครับที่แบบว่าดูคลิปตลาดปลาเนี้ยเป็นคลิปแรกนะจริงๆเรามีคลิปพาเที่ยวโอกินาวาด้วยนะครับใครที่อยากรู้ข้อมูลว่าที่เที่ยวมีอะไรบ้างต้องไปที่ไหนขับรถเที่ยวเป็นยังไงมีคลิปขับรถเที่ยวแบบเปิดประทุนด้วยนะทุกคนที่คลิปที่แล้วนะครับกับ อี พี หนึ่งนะฝากกลับไปดูด้วยนะครับเจอกัน
ค่ะ
อี พี หน้าครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะฮะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไปละ ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย